สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกดน้องกาย
อยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านขายยาแลบกันค่ะ
อ๋อมาทำอะไรกันคะเนี่ย
ก็น้องเกรซน้องกายอะสิทานข้าวไม่เยอะอย่างที่แม่แอนต้องการเลยนะคะ
อืม
ผักก็ไม่กินอะไรที่กินก็ชอบกินซ้ำๆแบบนี้เนี่ยร่างกายก็ได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วนนะสิ
อ๋อแล้วถ้าสารอาหารไม่ครบจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็ถ้าสารอาหารไม่ครบถ้วนใช่ไหมคะ ร่างกายก็จะไม่แข็งแรงแถมโตไม่ทันเพื่อนๆเขาอีก แบบนี้แม่แอนก็เลยต้องมาหาวิตามินเป็นตัวช่วยเสริมแล้วค่ะ
โอ้ โอเคงั้นเข้าไปดูกันเลยดีกว่าไหมคะ
ใช่ ตามแม่แอนเข้ามาดูเลยเดี๋ยวเราไปเลือกซื้อวิตามินด้วยกันค่ะ
อ่าไปค่ะ เออโอเคค่ะ
โอ้โห มันเยอะมากเลยอ่ะ เราจะเลือกยี่ห้อไหนกันดีอ่ะ
โอ้โห เยอะจริงๆด้วยงานเข้าแล้วละล่ะทีเนี้ย
แล้วเราจะทำยังไงดีเนี่ยมาม่า
เอางี้ละกันเดี๋ยวเราเลือกไปหลายๆยี่ห้อเลย เพื่อเป็นประโยชน์กับครอบครัวอื่นด้วยดีไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้ดูเลย
ก็ดีนะงั้นหม่าม้าเลือกไปหลายยี่ห้อเลยละกันนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปรีวิวกันว่าอันไหนเนี่ยจะเหมาะกับครอบครัวมากที่สุดดีไหมอ่าไปเลยหยิบเลยค่ะ
โอเค
หนูเอาอันนี้
อ่าโอเค เดี๋ยวมาม่าขอดูอีกนิดนึงนะ
มามาเอาอันนี้ด้วย สีสวยดี
อ่าโอเค อันนี้เหมาะกับเด็กพอดีเลยอ่ะเยอะพอแล้วเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปรีวิวให้ดูกันที่บ้านเลยนะกันนะ
โอเคค่ะไป
เย้
อ่าเราก็มาถึงบ้านกันแล้วนะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามารีวิวพร้อมกันดีกว่าไหม
โอเค โอเค
ว่าวิตามินตัวไหนเนี่ยมันจะเหมาะกับบ้านเรามากที่สุด
โอเค
อ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันดีกว่าว่าแม่แอนเนี่ยซื้ออะไรมาบ้างนะคะตัวแรกนี่ค่ะ
อ่าซื้ออะไรมาบ้างคะเนี่ยโอเค
Scott's Vitamin C นี่เลย
โอเคค่ะอ่า
ส่วนตัวที่สองเป็น Centrum Kiddi ค่ะ
อ๋อ Centrum Kiddi ค่ะอ่า
ใช่ค่ะ ส่วนตัวที่สามเป็น Vitamin C Gummy ของ Biopharm
อ่าค่ะ
แล้วก็ตัวที่สี่เป็นเอ่อ Blackmores Koala C ค่ะ
โอเคค่ะ
ส่วนตัวที่ห้าเป็น Pharmaton Kiddi ค่ะ
โอเคค่ะอ่ะแล้วเรามีวิตามินทั้งหลายตัวเราจะทำการรีวิววิเคราะห์ไงคะ
อ่าก็เดี๋ยวแม่แอนนะคะ จะมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาอยู่สี่ข้อคือแม่แอนทำการบ้านมาเรียบร้อยแล้วแหละ
อ๋อ
หลักเกณฑ์แรกเนี่ยก็คือเรื่องสารอาหารและคุณประโยชน์ หลักเกณฑ์ที่สองนั่นก็คือปริมาณน้ำตาลนะคะ หลักเกณฑ์ที่สามนะคะนั่นก็คือรสชาติ หลักเกณฑ์ที่สี่นะคะเป็นเรื่องราคา อันนี้อาจจะซับซ้อนนิดนึงค่ะ โดยเนี่ยแต่ละตัวคือ แต่ละเม็ดมันก็จะปริมาณไม่เท่ากันใช่ไหมคะ โดยแม่แอนเนี่ยก็จะเอาปริมาณต่อเม็ดคำนวณขึ้นมานะคะเป็นน้ำหนักมิลลิกรัมต่อขวด
อ๋อเป็นน้ำหนักใช่ไหมคะต่อ
แล้วก็เอาราคาที่ซื้อมาหารเป็นน้ำหนักมิลลิกรัมทั้งหมด
เออ โอเคน่าสนุกจังเลย
ใช่
งั้น
หนูอยาก
เมื่อ
เดี๋ยว
ลองกินแล้วอ่ะ
กี้น้องเกดแอบกระซิบเนี่ยอยากลองกินแล้วอ่ะ
ฮะอยากอยากลองกินแล้วเหรอแป๊บหนึ่งนะ
รอก่อนใจเย็นๆเดี๋ยวเราจะตามลำดับเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้เด็กๆไปเล่นก่อนละกันเดี๋ยวให้หม่าม้าลุยให้นะโอเคนะอ่ะเดี๋ยวเจอกันนะอืม
จ้า อ่าเรามาเริ่มที่หลักเกณฑ์ข้อแรกกันก่อนเลยละกันนะคะนั่นนั่นก็คือสารอาหารและคุณประโยชน์ค่ะนี่เริ่มที่วิตามินตัวแรกเลยก็คือ
ค่ะ อ๋อ
Scott's Vitamin C ค่ะ
อะไรคะ โอเคค่ะ
จะบอกว่าคืออะไรที่มันเป็นวิตามินมีมันมีประโยชน์กับร่างกายทางนั้นแหละแต่ว่าอย่างถ้าอย่างวิตามินซีนะคะมันก็จะช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ
โอเค
แล้วก็มีส่วนช่วยในการสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจนและเนื้อเยื่อของเอ็นกระดูกอ่อนด้วย
โอเค
ที่สำคัญส่วนใหญ่เวลาเขากินส่วนใหญ่เขากินตอนเป็นหวัดกันนะคะมันจะช่วยให้เราหายหวัดได้ไวขึ้นตัวที่สองกันนะคะนั่นก็คือนี่เลยค่ะ
อืม
Centrum Kiddi นะคะซึ่งเป็นวิตามินและเกลือแร่รวม complete from A to Zinc เลย
โอ้โห from A to Zinc เลยเหรอะคะเออ
ใช่เจ้าสังกะสีหรือซิงค์เนี่ยค่ะหลายคนอาจจะไม่รู้นะว่ามันจะช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยเติบโตอย่างสมส่วนแล้วก็สร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ
อ๋ออย่างนี้เราสามารถไปกินสังกะสีแผ่นๆบนหลังคาได้ไหมคะ
ได้ที่ไหนเล่าจะบอกว่าสังกะสีเนี่ยจริงๆปกติมันหาได้ในอาหารทะเลตับลูกวัวแล้วก็ไข่นะแต่ถ้าเรากินเป็นเม็ดๆแบบเนี้ยมันก็สะดวกดีนะ
อ๋อแล้วนอกจากตัวตัวที่บอกมาแล้วยังมีตัวอะไรอีกไหมคะ
เขามีวิตามิน A B C E แล้วก็ วิตามินและเกลือแร่รวมทั้งหมดสิบหกชนิดเลยเนี่ย
วิตามินกับ โอ้เด่นมากๆเออ
เยอะมากเลยเนี่ยเยอะมากตัวที่สามนะคะนั่นก็คือนี่เลยค่ะวิตามินซี gummy ของ Biopharm นะคะดูแบบเป็นวิตามิน
อืม เป็นอะไรคะเนี่ย
เป็นวิตามินซีล้วนๆเลยค่ะอันนี้ก็น่าจะทานง่ายคล้ายๆตัวแรกของสกอตเนี่ยแหละค่ะใช่ค่ะวิตามินซีอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อเหมือนสกอตวิตามินซีเหมือนกันนะคุณประโยชน์น่าจะใกล้เคียงกันนะคะโอ
ใช่ค่ะตัวที่สี่นะคะนี่ก็คือ Blackmores Koala C ค่ะ
อ๋อหมีโคลาเม็ดใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ที่ไหนเล่า
เอาไม่ใช่เหรออ๋อโอเค
เขาเป็นแบบว่าหลอกเด็กเฉยๆโอ้ย
อ๋อโอเคโอเคโทษทีอะอะไรคะ
อ่ะ ก็ในนี้เขาก็จะมีส่วนผสมของวิตามินซี E D แล้วก็มีซิงค์ด้วยค่ะแต่ก็
อ๋อ
มีแค่นี้นะไม่ได้เยอะ
อ๋อมีมีกี่ตัวทั้งหมดอืม
มีประมาณสี่ตัวค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ใช่ อ่ามาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะนั่นก็คือ Pharmaton Kiddi ค่ะอันนี้เป็นแบบ แบบไซรัปแบบน้ำค่ะ
แบบน้ำด้วยเนาะอ๋ออ๋อค่ะ
ก็เขาบอกว่าบำรุงร่างกายแก่เด็กในวัยเจริญเติบโตและผู้ป่วยในระยะพักฟื้นก็จะเป็น
อ๋อมีอะไรบ้างฮะสารอาหาร
วิตามินเกลือแร่ผสมไลซีนนะคะ
อ๋อไลซีนนี่ดียังไงฮะอืม
ไลซีนเนี่ยก็คือเหมือนช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนั่นแหละค่ะแต่ว่าตัวนี้ไม่มีวิตามินซีนะ
อื มโอเคค่ะ
อืมได้
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันใช่ไหมคะในหัวข้อแรกนะคะเรื่อง
ใช่แล้วค่ะสารอาหารและ
สารอาหารกับคุณประโยชน์นะคะอ่ะยังไงคะ
ใช่แล้วค่ะ อ่ะมาที่ตัวแรกที่แม่แอนจะให้คะแนนมากที่สุดเลยนะคะนั่นก็คือนี่เลยค่ะ
อ่า
Centrum Kiddi ค่ะเนื่องจากมีสารอาหารวิตามินเกลือแร่มากที่สุดเลยใช่สิบหกชนิดให้ไปเลยค่ะห้าคะแนน
อ่าดูเยอะกว่าคนอื่นเขาอ่า ห้าคะแนนค่ะอ่ะตัวต่อไป
ใช่ ส่วนรองลงมาอันดับที่สองเป็นอันนี้ค่ะ
ลองมาค่ะ แบ็กโมโคอาล่า ซีค่ะอ่าค่ะ
Blackmores Koala C ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็น
ก็ลองลงมา
รองลงมาก็ให้สี่คะแนนค่ะ
โอเคค่ะ
ส่วนอันที่ให้สามคะแนนต่อไปก็คืออันนี้ก็ยังมีมากกว่าตัวอื่นนะใช่ค่ะให้สามคะแนนค่ะเป็นของ
อ่า อืม ฟาร์มาตอนนะคะ
ฟาร์มาตอนคิดดี้ค่ะส่วนที่ให้สองคะแนนอันนี้เท่ากันก็คือทั้งสองอย่างมีวิตามินซีอย่างเดียวเลย
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาพิจารณาอีกสองหัวข้อพร้อมๆกันเลยทีเดียวดีกว่านะคะ
อ๋อเด็กๆกลับมาแล้วนะคะอ่าโอเคค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ในเลยเดี๋ยวเรามา
หัวข้ออะไรบ้างคะที่จะ
เรื่องปริมาณน้ำตาลแล้วก็รสชาติค่ะ
โอเคค่ะอ่ะตัวแรกค่ะอืม
อ่าเดี๋ยวเรามาเปิดที่อันแรกก่อนเลยแล้วกันเนาะ
จะให้เด็กๆชิมเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคค่ะอืม
อ่ะเด็ก
โอ้โหกลิ่นหอมอ่ะ
อ่ากินหอมอ่ะอ่ะ
โอ้โห อร่อยจังเลยโอ้โหอร่อยจังเลย
ยังไม่ได้กิน <laughs> ใจเย็นๆยังค่ะอ่ะโอเค
ๆตัวแรกสกอตนะคะมันก็จะเป็นนี่แหละค่ะ
อ่า
gummy เคลือบน้ำตาลค่ะ
โอเคค่ะอ่ะตัวต่อไป
อ่ะหมดยัง
หมดแล้ว
Centrum Kiddi ค่ะ
ตัวต่อไป Centrum Kiddi นะคะ
อ่า อ่าอันนี้เป็นเม็ดนะคะ
อันนี้เป็นเม็ดเหมือนขนมเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ย มันเป็นรูปผลไม้
อ๋อเป็นรูปผลไม้ด้วยค่ะโอ้
ใช่ อ่า
โอ้ยอันนี้จะได้น่าจะได้คะแนนจากเด็กเพิ่มค่ะเป็นรูปต่างๆเนาะ
ไก่ลูกส้ม ไก่ลูกส้มนะ
เออ
ชิมชิมชิม
อ่าชิมชิมค่ะอย่าเสียเวลาอ่ะตัวที่สามค่ะ
โอ้โหอร่อยจังเลย
ยังใจเย็นๆค่ะเออ
หนูเห็นมันมีหลายรูปมากเลยนะ
อ๋อมีอะไรบ้างคะอืม
เหรอ มีรูปอะไรบ้าง
เห็นรูปองุ่นรูป ส้ม
อ่ะ
รูปกล้วย
อืม มีมีส่วนช่วยไหมคะในในการมีรูปอย่างเงี้ยค่ะ
รูปสตรอเบอรี่
มีการ
นะไม่มีส่วน
แต่รสชาติโอเคนะ
<laughs> เออ โอเค
โอเค
อ่าแปล
อ่า
ขนม
ว่าเป็นขนมแปลว่า Centrum Kiddi เด็กๆโอเคผ่านวิตามิน
อ่า เออเออโอเคอ่ะ
gummy ของไบโอฟาร์ม
อ่าไบโอฟาร์มค่ะอ่า
มันกินไม่หมดเลย
ไม่เป็นไรมาม่าหยิบไว้ให้อ่า
อ่า อ่าหยิบให้หมดอ่ะ
หมดยัง
อ่ะเคี้ยวเลยอ้าว
โอ้โหเร็วมาก
โอ้หมดแล้วอ่ะให้กายก่อนเลยอ่า
อ่ะนี่อันนี้ค่ะ
อ่า
โอเค
อ่ะตัวที่สี่ค่ะ
มา ตัวที่สี่ Blackmores Koala C นะจ๊ะ
อ่ากินหมีโคอาล่าเม็ดไหมคะอ่า
อืมมีคนละอันเม็ด
อันนี้เป็นเม็ดเม็ดเหมือนยาเลย
<laughs> อ่า อ่าเป็นเม็ดเม็ดค่ะอ่ะใครกินหมดแล้วกินต่อเลยค่ะวันนี้ต้องวิตามินล้นตัวแน่ๆเลยค่ะ <laughs> กินอะไรกันหนานจัดอืม
ไม่เป็นไร เด็กๆควรจะกินตามฉลากเขาบอกนะคะ
ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ
ใช่ค่ะ
แหละ
อืม
น้อง
ใน
แหละ
กายนั่งนิ่ง
แหละ
<laughs> อืม
ๆเป็นไร
ไม่อร่อย
<laughs> อ่าอ่ะไงคะ
อ่าต่อไปนะคะตัวสุดท้ายอันนี้เป็นไซรัปน้ำเชื่อม
หนูไม่ชอบกินเลยอ่ะมันเป็นยา
อ๋อมันเป็นน้ำน้ำใช่ไหมคะโอเค
เป็นน้ำ
อ่าอ่าอ่ะลองชิมให้ชิมนิดเดียวพออืมจริงๆมันมีปริมาณด้วยนะแต่ว่าอันนี้แบ่งกันชิมเพื่อเพื่อชิมรสชาติ <laughs> อ๋อใส่หัวเลยอ่ะกาย อ่ะ
หวานไหมหวานมากไหม
โอ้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 จะอ้วกเลยค่ะก่อนจะไปหัวข้อรสชาติเดี๋ยวแม่แอนจะสรุปเรื่องปริมาณน้ำตาลก่อนนะคะ
ใช่ค่ะแต่เดี๋ยวก่อนย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าคะแนนสูงไม่ใช่ว่ามีน้ำตาลเยอะนะคะถ้าคะแนนได้เต็มห้าแปลว่าอันนั้นดีเยี่ยมไม่มีน้ำตาลค่ะ
อ่ะ อ๋อ ไม่มีน้ำตาลโอเคค่ะอ่ะมา
ซึ่งแม่แอนมีในใจแล้ว
อ่า
นี่เลยสองตัวนี้ Centrum Kiddi กับ Blackmores Koala C สองตัวนี้นะคะ
อ๋อ อันนี้ไม่มีน้ำตาลทั้งคู่ใช่ไหมคะได้กี่คะแนนคะ
ไม่มีน้ำตาล ผสมเลยให้ห้าเต็มเลยค่ะ
โอเคทั้งคู่เลยนะคะ
ใช่แล้ว
อ่ะแล้วตัวต่อมา
ตัวต่อมาอันนี้สองอันนี้
อ่าเป็นเยลลี่เคลือบน้ำตาลทั้งคู่นะคะอ่า
ยังเป็น ใช่ เป็นสกอตกับ Vitamin C Gummy เนี่ยเป็นเยลลี่เคลือบน้ำตาลทั้งคู่ก็หวานแหละแต่ว่ามันยังหวานในระดับที่เราคิดว่าเด็กๆยังพอรับได้แต่ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ย
โอเค โอเค
ของ
ฟาร์มาตอนโอเคหวานเจี๊ยบเลยค่ะเอาเป็นน้ำเชื่อมเชื่อมเลยอ่ะสรุปแล้วก็คือ
ฟาร์มาตอนเนี่ย หวานมากหวานเจี๊ยบเลยใช่
Centrum Kiddi กับแบ็กมอร์ได้เต็มนะคะ
ได้ห้าเต็มค่ะส่วนตัวนี้แม่แอนให้สามส่วนฟาร์มาตอนให้แค่คะแนนเดียวค่ะ
โอเค สามอ่ะ อ่ะมาถึงหัวข้อที่สามก็คือเรื่องรสชาติอ่ะจะถามความเห็นของเด็กๆนะคะอากายกายชอบแบบไหนคะ
ใช่
หนูชอบแบบเยลลี่
อ๋อเยลลี่เคลือบเคลือบน้ำตาลใช่ไหมแล้วกาย
หนูก็ชอบแบบเยลลี่เหมือนกัน
อ๋อ
อ่ะให้เกรซให้คะแนนดีกว่า
โอเคอ่ะเยลลี่สองตัวนี้ใช่ไหมคะของสกอตกับ
ใช่
กับ
ของไบโอฟาร์มให้ห้าทั้งคู่เนาะชอบที่สุด
ใช่
อืม
อ่า
ใช่ป่ะคะแล้วของ Centrum Kiddi กับแบ็กมอร์อันนี้เป็นไง
กับแบ็คมอร์
ก็หนูก็ชอบเหมือนกันเพราะมันอร่อยดี มันอมเพลินดีแต่ว่า
อ๋ออมเพลิน
ขอหย่อนลงมาสักหนึ่งคะแนนนะ
อ๋อหนึ่งคะแนนอ่ะเป็นสี่คะแนนทั้งสอง
อ๋อแปลว่าน้องเกดให้ Centrum Kiddi กับแบ็คมอร์โคลาซีให้
กับแบ็กมอร์สี่คะแนนค่ะเอาแล้วตัวเนี่ยฮะของของฟาร์มาตอนเนี่ย
ได้อะ
มันไม่อร่อยเลยหนูก็เลยให้หนึ่งแล้วกันนะ
โอเคแม่อร่อยเลยนะอ่ะสรุปกันอีกทีเท่าไหร่ห้าสี่ห้าสี่หนึ่งโอเคค่ะ
สี่ห้าสี่หนึ่ง อ่ามาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะนั่นก็คือเรื่องราคาค่ะเดี๋ยวแม่แอนนะจะบอกราคาทีละตัวเลยนะคะเริ่มที่ตัวแรกก่อนเลยเป็น Scott's Vitamin C เนี่ยแม่แอนคำนวณมาได้อยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้า บาทค่ะต่อมิลลิกรัมส่วน Centrum Kiddi นะคะอยู่ที่ สี่จุดสามหนึ่งสอง บาทต่อมิลลิกรัมแล้วก็วิตามินซี gummy ของ Biopharm เนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง บาทต่อมิลลิกรัมส่วน Blackmores Koala C เนี่ยอยู่ที่ สิบ บาทจุดสี่หก บาทต่อมิลลิกรัมเลยส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยของ Pharmaton Kiddi เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า บาทต่อมิลลิกรัม
อ่าจะเห็นได้ว่ามีสามตัวที่ราคาเป็นไงฮะ
ใกล้เคียงกันมากเลยแล้วก็ถูกที่สุดเลยนั่นก็คือบาทกว่าๆก็เป็นตัวสกอตตัว
อ่า แล้วก็ถูกด้วยก็คือบาทกว่า
วิตามินซี gummy แล้วก็ตัวฟาร์มาตอนนะคะอันนี้แม่แอนให้ห้าคะแนนเต็มเลย
อ่าให้ให้ห้าคะแนนเลยนะฮะโอเคค่ะอ่ะ
ส่วนตัวรองลงมาเนี่ยนั่นก็คือตัว Centrum Kiddi ค่ะ เราให้กันอยู่ที่สามคะแนนค่ะอยู่ที่สี่บาทกว่าๆแบ็กมอร์โคลาซี
อ๋อค่ะ โอเคค่ะ ส่วนที่แพงที่สุดก็คือ โอเคได้ไป หนึ่งคะแนนค่ะโอเค
หนึ่งคะแนนพอค่ะ อ่าเรามาสรุปคะแนนรวมกันทั้งหมดเลยดีกว่าค่ะเริ่มที่ตัวแรกสกอตนะคะได้สิบห้าคะแนนส่วน Centrum Kiddi เนี่ยได้สิบเจ็ดคะแนนแล้วก็วิตามินซี gummy ได้สิบห้าคะแนนแล้วก็ Blackmores Koala C ได้สิบสี่คะแนนแล้วก็ฟาร์มาตอนเนี่ยสุดท้ายเลยได้แค่สิบคะแนนค่ะ
อ๋อผู้ชนะของเราก็ได้แต
ใช่
่
Centrum Kiddi ค่ะแต่จะบอกก่อนเลยว่าอันนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นแล้วก็ข้อสรุปของครอบครัวเรานะคะที่เราชื่นชอบตัวนี้มากที่สุดก็อย่างไรก็ดีนะคะขึ้นอยู่กับวิจารณญาณแต่ละครอบครัวชอบอันไหนก็ลองหาข้อมูลดูละกัน
ค่ะ โอเค ก็เด็กๆจะให้ดีที่สุดก็คือต้องทานอาหาร
ให้ครบห้าหมู่รู้ไหมคะผักต้องกินห้ามเขี่ยอาหารเข้าใจไหม
เออ ค่ะแต่ถ้ายังไงก็มีตัวช่ตัวช่วยหน่อยก็ดีนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับบ้านเราที่เหมาะที่สุดน่าจะเป็นเซนทรัลคิดดี้ค่ะอ่ะสำหรับวันนี้
เซ็นทรัลคิดดี้ค่ะ ขอจบการ
ขอจบการรีวิวไปก่อนนะคะอ่ะบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย